ครับสวัสดีนะครับวันนี้จะมาถ่ายทำคลิปวิดีโอ มาแนะนำนะครับพระกริ่ง นะครับซึ่งพระกริ่งนี้ก็เป็นพระที่ผม มีความชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผม ซึ่งพระกริ่งที่ผมนำมาถ่ายทำคลิปนี้ก็คือเป็นพระกริ่งของ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ น่าจะเป็นรุ่นมงคล เจ็ดสิบหกพรรษาหรือเปล่านี่ครับที่สร้างในปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสามสิบหกนะครับเป็นพระกิ่งที่ผมแขวนติดตัวมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ เป็นเนื้อนวโลหะนะครับผมแล้วก็จะมีการต่อโค้ดด้วยนะครับซึ่งหลวงพ่อเกษมเขมโกก็เป็นพระอริยะบุคคลนะครับ ออยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับท่านก็ได้สร้างวัตถุมงคล ขึ้นมาเป็น หลายร้อยรุ่นนะครับเป็นร้อยรุ่นเลยนะครับแต่ว่าที่ท่านได้ชมนะครับก็เป็นพระกิ่ง เนื้อนวโลหะนะครับผม ซึ่งก็ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็สร้างในได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็นรูป หล่อหลวงปู่ทวดนะครับรูปหล่อโบราณพระชัยวัฒน์นะครับพระกริ่งนะครับผม ซึ่งพระกริ่งนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นพระกริ่ง เนื้อนวโลหะนะครับแล้วก็มีการหล่อโบราณนะครับเพราะว่า นะครับถ้าเป็นหล่อโบราณก็จะเป็น คือบรรจุกริ่งในตัวนะครับ เป็นพระกิ่งก้นถ้วยนะครับผม เนื้อนวโลหะนะครับผมพอดีกรอบแตกเพราะว่า องค์นี้ผมแขวนมาติดตัวเป็นประจำเลยนะครับแขวนติดตัวหลายปีแล้วนะครับพอดี กรอบนะครับกรอบพลาสติกแตกก็ว่าจะนำไปเลี่ยมใหม่แต่ยังไม่ได้ไปเลี่ยมนะครับก็เลย ตอนนี้ก็แขวนรูปหล่อของท่านนะครับซึ่งหลวงพ่อเกษมเขมโกเป็นพระที่ผม มีความศรัทธาในวัดปฏิบัติของท่านนะครับซึ่ง ท่านปฏิบัติอย่างอุกฤษนะครับจนทำให้ ท่านมีจิตตานุภาพมีบุญฤทธิ์นะครับอธิษฐานจิตวัตถุมงคล เกิด บุญญฤทธิ์นะครับเกิดอิทธิฤทธิ์นะครับซึ่งผู้ที่ นำไปติดตัวนำไปบูชาก็เกิด ผลในการคุ้มครองป้องกันเกิดแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายนะครับซึ่งหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมซึ่งเป็นพระที่ผมมีความศรัทธานะครับแล้วก็ มีวัตถุมงคลของท่านนะครับเป็นการ น้อมรำลึกถึงนะครับซึ่งหลวงพ่อเกษมเขมโกชื่อท่านก็เป็นมงคลนะครับก็เป็นอีก ครูบาอาจารย์นะครับองค์หนึ่งนะครับที่ คนให้ความเคารพทั่วประเทศเลยนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับซึ่ง รอเก้านะครับเคยได้ไปกราบนะครับนมัสการหลวงพ่อเกษมเคยสนทนาธรรมกับท่านนะครับซึ่ง ท่านก็อยู่สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางครับซึ่งท่านก็ มีการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับ ซึ่งก็เรื่องราวต่างๆเรื่องราวความอภินิหาร เรื่องเหลือเชื่อต่างๆก็ สามารถที่จะดูได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับก็สามารถสืบค้นได้นะครับก็ในหนังสือต่างๆก็มีประวัติและก็ บุญญาฤทธิ์และกับความศักดิ์ของท่านนะครับผมแต่วันนี้ผมมาแนะนำ วัตถุมงคลเนาะของท่านนะครับซึ่ง รุ่นนี้ก็สร้างน่าจะสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ สามหก สี่หก ห้าหก ก็เกือบจะสามสิบปีแล้วครับยี่สิบแปดปีเนาะครับ พระกิ่งรุ่นนี้นะครับยี่สิบแปดปีเป็นเนื้อนวโลหะกับดำ หล่อกริ่งในตัวนะครับ บางรุ่นนะครับพระกิ่งเขาก็จะมีการหล่อแล้วและก็จะคว้านเนาะ เจาะ รูนะครับใต้ฐานพระแล้วก็มีการอุดกิ่งแล้วก็ปิดแผ่นนะครับแต่ทีนี้เวลาเราแขวน หรือว่าเราเก็บรักษาไม่ดีทำให้แผ่นนะครับแผ่นที่ปิดนี้หลุดแล้วก็ทำให้พระกริ่งทำให้กิ่งนี้ หลุดออกมานะครับก็ของผมก็มีสองสามองค์นะครับที่ ฐานหลุดแล้วก็พระกริ่งนี้หลุดออกมาก็เลยเอาใส่ในซองพลาสติกเก็บไว้นะครับยังไม่ได้ไปซ่อมนะครับแต่พระกิ่งรุ่นนี้ก็คือเป็นการหล่อโบราณนะครับแล้วก็มีการอุดกริ่งในตัวความพิเศษและก็เนื้อละวะโลหะกลับดำนะครับ เป็นพระที่สวยงามนะครับและก็มีความเข้มขลังในด้านพุทธคุณและก็ส่วนผสมมวลสารต่างๆที่เป็นมงคล โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับได้รับการอธิษฐานจิตจากพระอริยะ นะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับซึ่ง กล่าวกันว่าท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์นะครับ ก็ แล้วแต่ความเชื่อนะครับแต่ผมก็มีความศรัทธาในท่านก็เลยบูชาวัตถุมงคลของท่านนะครับ สำหรับท่านคนที่กำลังมองหาวัตถุมงคลก็ขอแนะนำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปหล่อท่านล็อกเก็ตเหรียญวัตถุมงคลพระผงต่างๆนะครับของหลวงพ่อเกษมเขมโกนี่สามารถที่จะ หามาบูชาได้นะครับก็ก็ยังหาได้ง่ายเพราะว่าทางชมรมทางศูนย์ต่างๆก็ยังจะมี วัตถุมงคลของท่านให้เช่าให้บูชาอยู่นะครับสำหรับหลวงพ่อก็ เราก็เลือกอรุ่นที่ ราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับซึ่งก็เป็นอีกวัตถุมงคลของสำนักหนึ่งที่ ควรค่าแก่การกราบไหว้การบูชานะครับเพราะว่าหลวงพ่อเกษมท่านอธิษฐานจิตให้นะครับผมเป็นบุญจริตนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์มีความศรัทธาในตัวท่านก็จะเกิดความเข้มขลัง แต่ผู้บูชานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ขอบารมีของหลวงพ่อเกษมเขมโกดลบันดาลให้ท่านจงมีความสุข เกษมสำราญร่ำรวยในทรัพย์สินเงินทองมีความสุขกายสบายใจและเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ นะครับผมจากช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ